จัดให้ 4 ประตูแบรนด์หลักนะคะวันนี้เอามาให้เป็น D-Max 1.9 S 4 ประตูปี 2020.21 คันนี้ขาย 499,000 ผ่อนเริ่มต้น 7,500 ตลอดสัญญาลูกค้าออกรถเริ่มต้นฟรีดาวน์นะคะ เดี๋ยวมาดูตัวรถเลย คันนี้กระจังหน้าตัว S จะได้เป็นกระจังหน้าธรรมดานะคะ ไฟธรรมดามีไฟเลี้ยวมาให้ด้านหน้านะคะ ต่อป้ายเป็นไทเท ยางหนาพร้อมแม็กเวลมีข้อเบรกสีแดงให้ปรับข้างตัวนี้ไม่มีไฟเลี้ยวนะ เลขไมล์อยู่ที่ 50,000 กิโลนะคะ ประตูปรับไฟฟ้า แล้วก็วิทยุธรรมดา เกียร์ 6 สปีดเบาะผ้ารอบคันดูบอดี้ เม็ดอาร์คมๆเลย แอร์แบ็ก2ลูกนะคะ กุญแจก็เป็นกุญแจธรรมดา ภายในห้องผู้โดยสารจะเป็นเบาะผ้ารอบคันแบบนี้ ประตูปรับไฟฟ้าทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ตัวนี้แม็กไลเนอร์ตรงรุ่นของ D-Max Accessory นะคะ นี่อาร์คเดิมน็อตเดิมนะคะ เชื้อเพลิงก็จะเป็นดีเซล B7 เหมือนเดิม รถสวยไม่น้อยเลยคันนี้ไม่มีท่อซิ่งนะ ห้องเครื่องนะคะ ไม่มีฝาครอบเครื่องแต่ว่าไม่มีปัญหากับการใช้งานนะ ระบบเบรก ABS แบตเตอรี่เก่าเปลี่ยนให้มอกอยู่แผ่นเพจเดิมโรงงานสติ๊กเกอร์เดิมโรงงานนะคะ ถ้าอยากดูรูปภาพรายละเอียดคันนี้นะคะ ลิงก์ไลน์มาโทรปักหมุดให้ใต้คลิป ต่างจังหวัดทางสยายถึงที่ส่งไว้ถึงบ้านจ้า